ขอบคุณ ค่ะนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ คุณแม่ใจดีมากๆนะคะ คุณแม่ท่านเมตตา นะคะ ได้เล่นเกมเนาะนะคะ ได้คะแนนมา แปดร้อย คะแนนนะคะกราบขอบพระคุณแม่ใจดีมากให้ชงเสียงก่อน <chuckles> กราบขอบพระคุณคุณแม่ใจดีมากๆเลยนะคะ คุณแม่คะคุณแม่ท่านเมตตามานะคะ เอ่อได้เล่นเกมกันเนาะนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะน้องนุ่นก็ได้รางวัลอยู่ที่ แปดร้อย นะคะ แปดร้อย คะแนนนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่จ๋าใจดีมากๆเลยนะคะนะคะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่จ๋าใจดีมากๆนะคะ ที่เมตตาน้องนุ่นของเราในวันนี้เนาะนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องนุ่นได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ วันนี้ <chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการเลยนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณคุณแม่จ๋าใจดีมากๆนะคะ ที่เมตตานะคะ น้องนุ่นนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวช้างในทุกช่องที่ร่วมเล่นเกมสนุกกันในวันนี้เนาะนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่มีเกมให้ร่วมสนุกสนุกนะคะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ สุดท้ายนี้น้องขวัญก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากขอจอขอใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องพังน้องนุ่นนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับน้องนุ่นของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ